พาท่านผู้ชมมากันที่ชลบุรี UTA Stadium นะครับติดตามการถ่ายทอดสดครับ Thai Women's League 1 2024 คู่ระหว่างฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีเจอกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีครับ
ครับก็ดูแต่ตัวนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ฝั่งของเจ้าบ้านครับ
รอสัญญาณที่จะ เริ่มแข่งขันแล้วครับเอาครับเกมเริ่มครับฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีเจอกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็เป็นทางโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีบุก ค่อยๆให้มา เอาครับมีพื้นที่แล้วล่ะครับ แล้วก็ผ่านเข้ามาในเขตโทษจังหวะนี้ได้โอกาสยิงด้วยซ้ายแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นกีฬาชลบุรีครับ บุกมานำก่อน1-0แล้วครับจากรัติชาเถาเบา
โอ้เรียกว่าดูกันอีกทีครับนี่ครับบอลผ่านตรงนี้เข้ามาแล้วหลุดเดี่ยว คือทางด้านอรวรรณพยายามที่จะเข้าไปบีบแล้วนะแต่ว่า รัชตานี่ไวกว่าครับแล้วพอรัชตาไวกว่าแบบนี้ก็อยู่ที่ความแม่นยำแล้วเธอทำได้ครับ โอ้แปรเล่นทางตรงนี้ผ่านมือทางด้านของปวริษาเข้าไป
ในเขตโทษแล้วก็ให้สัญญาณแล้วครับปลื้มใจวิ่งมาซัดลูกนี้บอลโอ้โหชนเสาครับ แม่นเสาเหลือเกินนะ
ย้อนมาดูฟรีคิกอีกสักครั้งหนึ่งครับ คือของปลื้มใจเองก็ถือว่าเป็นตัวตั้งเตะแล้วโอ้ยิงลูกนี้นี่ ชนเสาครับแล้วพื้นที่ใกล้ๆนี้ไม่มีตัวซ้ำนะ
ปลื้มใจเปิดเข้ามาลุ้นในเขตโทษแล้วได้โฉบมงบอลยังกลับมาที่ปลื้มใจครั้งเปิดย้ำเข้าไปที่เดิมแล้วก็เลยไปหมดบอลเอา เข้าประตูไปแต่ว่าเหมือนมีเสียงนกหวีดมาก่อนนะครับ เข้ากดดันประตูแล้วครับปลื้มใจเปิดโค้งเข้ามาแล้วได้มงจังหวะนี้เลยไปหมดเอาชนคานแล้วสกัดทิ้งออกไปได้โอ้โหรอบตัวไปอย่างหวุดหวิดครับ
ดูจังหวะ เตะมุมทีครับโอ้โหมานิตาวันนี้นี่ ช่วงเยอะที่แรกแล้วมงตรงนี้ทีครับ โอ้โหโดนมือโดนปลายมือแล้วกระเด้งชนคานแล้วนี่ครับทางด้านของพรชิตามาสกัดออกจากเส้นเบอร์ตรงนั้น คือถ้า
และเปลี่ยนมาชูมือเดียวอ่ะส่งซิกให้เพื่อนแล้วเปิดคอสเข้ามา ไม่ได้โมงครับแต่ว่าได้เก็บอยู่แล้วบอลโอ้โหเอ้าลูกนี้โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าความผิดพลาดของทางเบญญาภาแล้วครับ แล้ว
ที่มาอยู่ใกล้ๆนี่ แต่ว่าโดนลงโทษเลยครับดูอีกทีครับ นี่ครับจังหวะแนวรับของเกียรติชลบุรีที่พยายามเอาบอลโหม่งออกไปนะครับแต่ว่า มันไม่พ้น แนวรุกของชลบุรีครับ ตวัดมาของทางด้านพัฒนานันท์นี่ครับแล้ว คือตวัดมาติดเซฟของเบญญาภาจังหวะแรกนะครับแต่ว่า ตรงนั้นนี่คือต่อให้ไม่มีทางด้านจันทิมา
อนุญาให้มาด้านขวาแล้วเปิดคอสมาเสาไกล สกัดได้ในจังหวะสุดท้ายครับแล้วประตูรับได้ครับเบญญาภา
โอ้แล้วว่า
ทันไหมไปในเขตโทษแล้วครับ แต่ก็ต้องหาเหลี่ยมอยู่ครับเปิดคอสเข้ามาได้โหม่งลูกนี้บอลเล่าเข้าประตูไปเลยครับแต่มีธงล้ำหน้าครับโตกับมาเหมือนกันแทงทะลุช่องมาในเขตโทษแล้วผ่านลูกนี้ได้โอกาสไหมโอ้โห ไปติดเซฟของเบญญาภาครับตะครุบไว้ได้ติดมือเลย ปีชากรต้องคืนหลังมาก่อนแล้วครับเอาแล้วให้กันไม่ดีมีโอกาสได้ยิงลูกนี้ตรงตัวของเบญญาภาครับนภัสวรรณขึ้นมาครับที่อลิสา เอาไปเสียตรงนี้ได้ยิงแล้วก็เรียบร้อยครับ2-1ครับเสียบอลตรงบริเวณหัวกะโหลกแล้วก็
จากความผิดพลาดเนี่ยครับอย่างที่บอกไปครับว่า พอไปผิดพลาดบริเวณหน้าปากประตูตัวเองแล้วนี่ครับโอ้ไปเล่นยากครับทางด้านของอังคีสาแล้ว โดนทางด้านของธิดาภาที่ถือว่าเป็นตัว ทีเด็ดเรื่องยิงไกลอย่างนี้ครับโอ้โหยิงอย่างนี้เนี่ย เบญญาภาก็ไม่รู้จะ พุ่งไปยังไงครับ
ที่ใช้สปีดความเร็วลากบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วเลี้ยงตัดยิงปั่นไม่โค้งครับโอ้โห ได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับเอาครับมีโอกาสแล้ว แทงมาหลุดมาในเขตโทษคราวนี้สายยิงก็โดนเซฟได้ครับโดยเบญญาภา ฟรีคิกของกีฬาชลบุรีเปิดเข้าไปลุ้นในเขตโทษ แล้วบอลได้โมงเอาเป็นการโมงสกัดออกมาซะอย่างนั้นแล้วครับหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นเจ้าบ้านครับฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีครับเฉือนเอาชนะรุ่นน้องครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีไป2-1ครับ
โอ้เกมนี้สุดมันครับ